จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา จินนี่นะจ๊ะมานะฮ่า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 
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ อืมจะจัดเวทีตรงไหนดีนะ ถ้าจัดตรงนี้จะมีแสงมันจะส่องมาถึงนักร้องหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะแต่มุมนู้นก็สวยนะ จัดยังไงดีเนี่ย อืมคิดไม่ออกเรื่องเวทีเนี่ย ยังไงดีนะ
ให้เจนนี่ช่วยไหมคะเจ้านาย
เฮ้ย เจนนี่ อย่าโผล่มาอย่างนี้สิ ฉันบอกแล้วฉันตกใจฉันจะหัวใจวายตายกับเธออยู่แล้วเนี่ย ทุกครั้งเลยอะ
ขอโทษค่ะเจ้านาย เจนนี่ไม่รู้ว่าเจ้านายจะตกใจขนาดนี้
คนธรรมดาใครเขาจะโผล่มาอย่างนี้ก็เล่า
ก็เจนนี่ไม่ใช่คนนี่นะเจนนี่เป็นแม่มดอ่ะ
แต่เราก็ต้องอยู่ร่วมกันน่ะ เราสองคนต้องมีกฎกันหน่อยละ จำไว้เลยนะกฎข้อแรกของเราอ่ะ เราสองคนจะอยู่ด้วยกันอ่ะ ห้ามโผล่อย่างนี้อีกนะ ห้ามโผล่มาแวบมาให้ฉันตกใจอีกนะเข้าใจไหม
ได้ค่ะ จะจะจะพยายามนะคะ เจ้านายจะไม่โผล่อีกแล้วค่ะ
อืม
เมื่อเมื่อกี้เจ้านายหาเรื่องอะไรนะคะ เวทีใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ถ้าถ้าความเห็นเจนนี่นะคะ เจนนี่ว่าเจ้านายน่าจะตั้งเวทีหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เพื่อที่ว่าแสงยามเช้าจะได้โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอตอนเย็นปุ๊บเวลาแสงสาดแรงๆอะค่ะ มันจะได้อยู่ข้างหลังพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่โดนดีกว่าไหมคะ
เธอรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเหรอเจนนี่
โธ่เจ้านายเจนนี่เก่งจะตาย เชื่อเจนนี่สิคะ
อืม
แล้วมีงานอะไรอีกไหมคะ เรื่องดอกไม้ไหมคะให้เจนนี่ช่วยเรื่องดอกไม้ไหมคะ
ก็ดีนะ เธอทำยังไงอ่ะ เธอทำเป็นเหรอ จัดดอกไม้
ทำเป็นค่ะ เจนนี่ทำเป็นทุกอย่างแหละ ขอแค่เจ้านายบอกเดี๋ยวเจนนี่เสกให้ได้หมดเลย
ฉันต้องจัดเวทีติดไฟแล้วก็จัดดอกไม้รอบๆหมดเลย
โหอุ๊ยเจ้านายคะอะไรติดอะ
ต้องจัดคนอีก
เดี๋ยวเจนนี่เช็ดให้นะคะ อุ๊ย ตรงนี้ก็เปื้อน ตรงนี้ก็เปื้อนค่ะเจ้านาย
เจนนี่ เธอเป็นผู้หญิงเธออย่าโผล่หน้าเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้สิ
ค่ะ ไม่ได้เหรอคะ
มันไม่ดีรู้ไหม
ทำไมไม่ดีอ่ะ เจนนี่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เจนนี่แค่จะเอาที่เปื้อนๆออกจากหน้าเจ้านายเฉยๆอ่ะ
คนปกติที่เขาไม่เป็นแฟนกันอ่ะเขาไม่ทำอย่างนี้หรอก ไม่เอาหน้ามาใกล้ๆกันอย่างนี้หรอก
เจนนี่ผิดอีกแล้วเหรอคะเนี่ย
อืม
อุ๊ย ทำไมเจ้านายหน้าแดงอ่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เข้า ฮัลโหลครับ ครับบอส อ๋อไม่ลืมครับ ตั๋วคอนเสิร์ตสองใบครับ ครับผม ตั๋วพี่เป้สองใบครับ ไม่ลืมครับบอส ได้ครับ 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 ไม่ลืมไม่ลืมครับ ทันทีเลยครับ ซวยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะเจ้านายคุยเรื่องอะไรเหรอคะ
เจ้านายฉันน่ะสั่งตั๋วคอนเสิร์ตพี่เป้สองใบ จะไปดูกับภรรยาเขา สั่งมาตั้งแต่วันก่อนแล้ว แล้วฉันมัวยุ่งกับตะเกียง มัวยุ่งกับเธอนั่นแหละ แล้ววันนั้นเธอก็เสกให้ฉันหลับด้วย โอ้ยตาย
เจนนี่อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ แล้วฉันจะไปหาตั๋วที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องตามตามก่อนแบบ ตั๋วหาตั๋วหาตั๋ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เอ่อ ต้องการตั๋วคอนเสิร์ตอะครับ ที่นั่ง วี ไอ พี อะครับ ใช่ครับ สองใบเต็ม เต็มเหรอครับ มีมีแถวรองๆมาไหมครับ มีที่ วี ไอ พี รองๆลงมาไหมครับ เต็มหมดเลยเหรอครับ เอ่อพอจะช่วยให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ยังไงก็ได้ผมยินดีนะครับ ราคาเท่าไรผมก็สู้นะครับ เจ้านายผมพลาดงานนี้ไม่ได้นะครับ สำคัญมากเลย ไม่ได้เลยเหรอครับ เอ่อ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองถามที่คนอื่นอีกที ขอบคุณครับ
ไม่ได้อะคะ
ไม่ได้ ตั๋วเต็มหมดเลย
ตั๋วหน้าตาเป็นยังไงอะคะเจ้านาย
ตั๋วคอนเสิร์ตอะเธอ
คอนเสิร์ตใครนะคะ
พี่เป้ไง
พี่เป้ไหนคะเจ้านาย
เป้อารักษ์อะ เธอไม่รู้จักหรอก เธออยู่แต่ในตะเกียง
คอนเสิร์ตเป้อารักษ์งั้นเดี๋ยวเจนนี่มานะคะ
อ้าว เฮ้ย อื้อฮือเพิ่งคุยกฎว่าห้ามแวบไปแวบมา ทำอีกแล้ว โถ่เอ๊ย ทำยังไงไม่ได้ไปหาตัวที่ไหน จะต้องไปซื้อไฟมาติดเพิ่มหลายจุดเลยนะเนี่ย
ได้แล้วค่ะเจ้านาย
เจนนี่ โอ้โอ้โฮ
โอ๊ย ขอโทษค่ะเจนนี่ลืมไปว่ากฎข้อที่หนึ่งคือห้ามโผล่มางั้นงั้นเจนนี่มาใหม่นะคะเจ้านาย
ใช่ เดี๋ยวเธอโทรมาแล้ว อืมทำตลกนะเธอเนี่ย
ก็เจนนี่จะได้เดินออกมาเป็นปกติเหมือนมนุษย์เหมือนที่เจ้านายบอกไงคะ
ไม่ต้องเลยไปไหนมา
เท่ๆนี่ค่ะเจ้านายเจนนี่ได้ตั๋วบัตรคอนเสิร์ตมาแล้วค่ะคอนเสิร์ตเป้อารักษ์ที่นั่ง
อะไรคะเนี่ย
วี ไอ พี สองที่ที่เจ้านายจะได้ให้บอสไงคะ
คอนเสิร์ต ตั๋วคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะเจ้านายเก็บไว้เลยนะคะเจนนี่ไปหามาเมื่อกี้ค่ะเจนนี่แอบไปแวบดู
ตั๋ว วี ไอพี จริงๆด้วย
ใช่ค่ะเจ้านายทีนี้เจ้านายก็โทรหาบอสเจ้านายแล้วนะคะ
เจนนี่
ขา
ทำอย่างนี้มันไม่ถูกรู้เปล่า
ทำอะไรคะ
เธอไปเอามายังไงเนี่ย
ก็เสกมาให้เจ้านายไงคะเมื่อกี้ไปคอนเสิร์ตมาแล้วก็เลยก็เลย
ฉันเช็คมาแล้วตั๋วมีแค่สองร้อยใบแล้วมันก็เต็มไปแล้วด้วย เธอไปเอาตั๋วมายังไง เธอไปขโมยมาใช่ไหม
เจนนี่ไม่ได้ขโมยค่ะเจนนี่เสกมาจริงๆนะคะเจ้านาย
เธอเอามาให้ฉันสองใบก็ต้องมีสองคนที่เขาเดือดร้อนที่เขาไม่ได้ไป เธอทำอย่างนี้ไม่ถูก เธอเป็นแม่มดนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ย
เจนเจนนี่ไม่ได้นิสัยไม่ดีนะคะเจ้านาย
ก็เธอขโมยของคนอื่นเขาอะ
เจนเจนนี่ไม่ได้ขโมย
เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเนี่ย
เจนนี่ไม่
แล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนทำยังไงเนี่ย
เจ้านายไม่เออ เจ้านายไม่เชื่อเจนนี่เหรอคะ
ไม่ เธอเอาไปคืนเจ้าของเขาเลย เธอทำตัวอย่างนี้ไม่ถูก เธอขี้ขโมยนี่ เธอเป็นแม่มดที่ขี้ขโมยอะ
ทำไมเจ้านายต้องว่าเจนนี่อย่างนี้ด้วยเจนนี่ไม่อยากคุยกับเจ้านายแล้ว
ก็เธอทำไม่ถูกอะ จะไปไหน เจนนี่ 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 ออกมาคุยให้รู้เรื่อง เจนนี่ ถ้าเธอไม่ออกมานะ ฉันจะเอาเอาเอาตะเกียงไปทิ้งเลย ไม่ออกมาดีนักใช่ไหม เจนนี่
โอ้ย ไม่มีสมาธิจะบำเพ็ญอะไรทั้งนั้นเลย เจ้านายนะเจ้านาย ไม่เห็นต้องโกรธเจนนี่ขนาดนี้เลยก็แค่บัตรคอนเสิร์ต เจนนี่ไม่ได้ขโมยใครมาสักหน่อย แล้วเจนนี่ก็ไม่กล้าขโมยของใครด้วย ตอนเด็กๆยายก็สอนไว้ว่าห้ามขโมยของใครการขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี เจนนี่ไม่ได้เบียดเบียนใคร เจนนี่ไม่ได้ทำร้ายใคร เจนนี่ก็แค่เพิ่มโซฟาอีกสองที่ไปไว้ข้างหน้าสุด เพื่อที่ว่าจะได้มีบัตร วี ไอ พี ที่ให้เจ้านายต่างหาก เจนนี่แค่กลัวโดนเจ้านายดุ เจนนี่อยากช่วยเจ้านายเฉยๆ แต่ในเมื่อเจนนี่ทำทุกอย่างแล้ว เจ้านายไม่เห็นความดีของเจนนี่ เจนนี่ก็จะไม่สนใจเจ้านายอีกแล้ว เจนนี่จะอยู่แต่ในตะเกียง เจนนี่จะไม่ออกไปเลย <laughs> เจนนี่เสียใจ <laughs>
ในเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ได้ ก็แยกย้ายกันเลยอยู่นี่แหละทิ้งไว้เนี่ย
อุ้ย ใครมาทำตกเอาไว้อะ สวยเก๋เชีย เอาไปขายร้านขายของเก่าต้องได้ราคาแน่เลยอะ คงไม่มีเจ้าของอะนะอืมเอาไปขายดีกว่า
แล้วถ้ามีใครมาเก็บตะเกียงเจนนี่ไปอ่ะ เฮ้ย แล้วถ้าเป็นคนไม่ดีเก็บไปทำไงวะเนี่ย เกิดเขาให้เจนนี่เสกเรื่องไม่ดีไม่ดี ไม่ได้ละ ต้องไปเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า ปลอดภัย ต้องไปเก็บเอาไว้ เฮ้ย เมื่อกี้วางตะเกียงไว้แถวนี้นี่นะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เจนนี่ เจนนี่ มีใครเก็บไปหรือว่าเจนนี่หนีไป เจนนี่
เอาแล้วไงล่ะคะ ในเมื่อมีคนเก็บตะเกียงเจนนี่ไปได้ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อยากรู้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
จินนี่จ้าจินนี่จ้ามา